Cold Steel Extra Large Voyager นะครับ หรือว่า Voyager Extra Large ก็ได้ อุปกรณ์ตัวนี้จากร้าน Comeback Triple Nine นะครับ Comeback เก้าเก้าเก้า นะครับ หรือว่าร้าน หนึ่งศูนย์เก้า Camp นั่นแหละมั้งนะครับ เขาน่าจะเป็นเครือเดียวกัน เป็นมีดพับไซส์ใหญ่เลยนะครับ ข้อมูลคร่าวๆ หน้ากล่องนะครับ บอกว่าเป็น Extra Large Voyager นะครับ ชื่อรุ่นใบ ห้า เศษหนึ่งส่วนสอง นิ้วก็คือ ห้าจุดห้า นิ้วนั่นแหละนะ ห้า นิ้วครึ่ง Overall เมื่อกาง สิบสอง จุด อ่า สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสี่ คือ สิบสองจุดสอง อ่า สิบสองจุดสองห้า นิ้วนะครับ หนึ่งส่วนสี่ ก็คือ quarter นะ เหล็ก สแตนเลสสตีล aus สิบ เอ น้ำหนัก เจ็ดจุดสอง ออนซ์ ใบหนา สี่ มิล ด้าม หก เศษสามส่วนสี่ นิ้ว หรือ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว Griv-Ex นะ เป็น Glass Fill Nylon ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Clip Point นะครับ รหัสแท็กเขาตรงนี้ ยี่สิบเก้า Alpha X-ray Charlie นะครับ ยี่สิบเก้า เอ เอ็กซ์ ซี Extra Large Voyager Clip Point Plain Edge ใบเรียบทรงคลิปนะครับ เปิดกล่องมาดูกันสิว่าเป็นยังไงนะครับผม ผมเคยรีวิวเจ้า Extra Large Voyager นี่มีคลิปแถมมาด้วยนะครับ คลิปด้านซ้ายนะ แถมมาให้หนึ่งอันเป็นคลิปสีดำอย่างนี้นะครับ ตัวมีดโคตรใหญ่เลยนะครับ ดูเป็น hunting knife เลย ใหญ่มากนะครับ ลองชั่งน้ำหนักของมีดเล่มนี้ดูนะ สองร้อย กว่ากรัมแน่ๆนะครับ สองร้อยสิบสอง เบากว่าทันโตะนะ ทันโตะ สองร้อยยี่สิบสอง กับ สองร้อยยี่สิบสี่ นะครับ หนักกว่า เพราะทันโตะใบมันหนากว่า ตัวนี้เบากว่าเป็น สิบ กรัมเลยนะครับ โอเค ความยาวอย่างที่เขาแจ้งไว้นะครับ หน้ากล่องก็คือ ยาวยาวเลยแหละเนี่ย ลองวัดดู อยู่ที่ หก นิ้วกว่าเกือบ เจ็ด นิ้วเลยนะ สิบเจ็ด เซน เกือบ สิบแปด เซนนะครับ ถือว่ายาวมากนะครับ แล้วมีดกางได้ดีที่สุดคือวิธีการจับแล้วก็ดันตัวสตั๊ดเพื่อกางออกมา ใบโคตรยาว เดี๋ยวเราลองวัดความยาว overall เมื่อกางออกมาดูนะครับ ตั้งแต่ส่วนท้ายสุดจนถึงส่วนปลายอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนิดๆนะครับ สิบสอง เศษหนึ่งส่วนสี่ หรือว่า สิบสองจุดสองห้า นิ้ว เป็นเซนติเมตรคือ สามสิบ สามสิบ กับอีก สามสิบ เท่าไหร่นะ สามสิบเจ็ด ไม่ สามสิบเจ็ด สามสิบจุดเจ็ดจุดแปด เซนติเมตรนะครับ เกิน สามสิบ เซนครึ่งมาหน่อยๆ ใบ สี่ นิ้วเขาบอกอย่างนั้นเนาะ ไม่ใช่สี่นิ้วใบห้านิ้วกว่า ห้าจุดสองห้า หรือว่า ห้า เศษหนึ่งส่วนสี่ นิ้ว สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ยาวใหญ่ แต่เบากว่าตัวทันโตะนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีดเขาก็เป็นมีดพับไซส์ใหญ่เลยนะ เพราะส่วนตัวผมมองว่าถ้าใบเกิน สี่ นิ้วนะครับ สี่ นิ้วขึ้นไปอ่ะผมว่าเป็น มีดพับไซส์ใหญ่แล้วนะอันนี้คือ ห้า นิ้วกว่าเลย ใหญ่เลย ใหญ่โตเลยนะครับ ใบในรุ่นเวอร์ชันนี้จะเป็น clip point ก็คือหลังมีดเนี่ยจะค่อนข้างเชิดขึ้นนะครับ เหมือนจะตรงนะแต่ไม่ตรงนะ มาแบบนี้ ถ้าเกิดเราจับแบบเนี้ยมันจะเชิดขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดจับตรงๆมันก็จะตรงฟึบ แล้วปลายกดลงฟึบ แล้วก็มี แอนนิดๆนะครับ เหมือนกับคลิปคลิปออกนะครับ ซึ่งเป็นทรงของมีด hunting knife ครับมีดสำหรับนักล่าประมาณนั้นเนาะ มีดพรานอะไรเงี้ย โปรไฟล์มีดค่อนข้างบางนะครับ บริเวณกึ่งกลางไล่ไปที่ปลายทำให้เข้าในพื้นที่แคบเวลาเรา ถลกหนังสัตว์แล่เนื้อนะครับ จะเป็นขอดเกล็ดปลาอะไรเงี้ย ผมว่าทำได้ง่าย แล้วก็ความหนาของสันหลักตรงนี้จะ สี่ มิลจริงไหม มาดูกัน จริงไหมวะ มาดูกันนะครับ สามจุดหก ไม่ถึง สี่ เนาะวัดตรงที่หนาสุดก็ไม่ถึงนะครับ ประมาณนี้แต่ว่าเขาบอกเป็นไซส์คลาส สี่ มิล ใบเป็น stainless steel ออส สิบ เอ นะครับ ทนสนิมประมาณนึง แข็ง ลับยากประมาณหนึ่ง แล้วก็รักษาคมดีทนเสียดสีสูงผลิตประกอบขึ้นในไต้หวันนะครับ แล้ว aus สิบ เอ ก็เป็น stainless steel ผิวเป็น stonewash นะครับ ทำผิวแบบขรุขระเหมือนรอยขูดขีด ซึ่ง Cold Steel เองเขาก็ทำผิวแบบนี้ได้สวยนะครับ สวยเลยเป็นเทาๆอย่างเงี้ย แล้วก็การเจียใบลับคมเป็น full flat นะครับ บนลงล่างนี่คือแบบแบนเรียบเลยทำให้ เหลาง่าย ฟัน ฟันผ่าน ฟันต้นไม้ ฟันต้นไผ่เฉาะอะไรเงี้ย เหมาะเป็นมีด hunting knife นะครับ มีดยังชีพมากๆ มีดพรานประมาณนั้นนะครับ Voyager คือชื่อรุ่นแปลว่านักเดินทาง stud มี สอง ฝั่งเลย ฝั่งนี้นะครับจะไม่มีรูสกรูฝั่งนี้จะมีนะครับสำหรับขัน service ออก แล้วก็ด้านหน้าของด้ามจะมีพื้นที่ในการ grip จับนะครับในลักษณะที่ออกแรงเหลานะครับเพื่อป้องกันนิ้วบาดโดนบาดเนาะเพราะมันเป็นพื้นที่ที่ไม่คมแล้วก็กว้างจับได้ถนัดนะครับมีร่องนิ้วหรือ finger groove ที่กว้างแล้วจับได้ถนัดมาก ส่วนการจับหลักก็คือจับแบบนี้แบบ hammer grip นะครับหรือจะเป็นการจับแบบ Filipino saber grip แบบนี้ก็ได้ด้วย ด้ามเป็นวัสดุที่ออกแบบมาเพื่อลดการลื่นไถลนะครับเป็นวัสดุ Griv X นะครับ G R I V ขีด E X ก็คือ Glass Filled Nylon นั่นแหละนะ เป็นไนลอนเสริมใยแก้วที่มีลายการลื่นเป็นกากบาทแบบนี้อยู่ทั่ว ด้านบน ด้านล่างก็ลบมุมนะครับ ความเหลี่ยมลงแล้วก็ไม่มีลายตลอดทำให้เวลาจับในมือเรารู้สึกว่ามันไม่กระดากมือนะ control ได้ง่าย แต่ด้านข้างที่แบนเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ลดการลื่นไถลได้ดีมากๆนะครับ ใช้ไปนานๆจะมีขี้ฝุ่นขี้ดินขี้มือติดก็ใช้แปรงใช้น้ำอุ่นแปรงออกได้นะครับ หลังมีดเป็นลายกันลื่นตรงสันข้างบนตรงนี้ แล้วก็จุดปลดล็อกหรือว่าตัว lock bar จะอยู่กึ่งกลางด้ามพอดีนะครับ ตรงหลังเรียกว่า back lock คือเวลาพับเก็บปลอดภัยที่สุดนะครับหงายมีดขึ้น กด lock bar จับใบมีดไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็นำตัวด้ามเนี่ยเข้ามาหามีดปลอดภัยที่สุดเพราะโอกาสมันจะสับลงมาก็ไม่มี แล้วบางทีเราจับเงี้ยเอาใบมีดเข้ามาหาก็ชั่วเข้าไปสับนิ้วนะครับ ก็อันตรายนะครับ ก็นำด้ามเข้ามาหาใบน่าจะง่ายกว่านะครับคือจับไม่ให้นิ้วอยู่ตรงคมอ่ะปลดล็อกปุ๊บอ่าจับอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหาเลยแต่ถ้าแบบนี้ล่ะ แล้วผลักใบมีดเข้ามาอย่างเงี้ยไม่ระวังก็สับกิโยตินชัดๆนะครับ ผมว่าแบบเนี้ยปลอดภัยกว่าถ้าจะแบบรีบๆนะครับ ดีที่สุดแล้วคือแบบนี้ ตัวของด้ามเนี่ยมีความโค้งมนส่วนท้ายนะครับค่อนข้างมากเลย แล้วก็ท้ายก็จะมีลักษณะเป็นจะงอยชี้ลงนะครับ เมื่อเรากางมีดออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถจะโชกมาด้านหลังแบบนี้ในการเอื้อมไปฟันกิ่งไม้บางทีเออมันโค้งลงอะนะมันก็ลดการหลุดจากมือแบบไถลออกจากมือได้ เพราะว่ามันโค้งนะครับ จะจับแบบนี้ สอง นิ้ว จะจับแบบขึ้นมาอีกก็ได้นะครับ ได้หมดเลย จับแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ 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 ได้หลายอิริยาบถมากๆนะครับ แล้วก็เป็นมีดที่ต้องบอกเลยว่าด้ามเนี่ยทำมาล้นๆเหลือๆเลย ใหญ่จับถนัดนะครับ แล้วก็น้ำหนักเยอะ แต่ว่าตัวนี้ก็เบากว่าทันโตะเวอร์ชันนะครับ ค่อนข้างมาก ส่วนคลิปนะครับ เป็นคลิปโลหะสีดำติดตั้งมาด้านเดียวแบบ tip up carry พกแบบปลายชี้ขึ้น มีรู lanyard ด้วย แล้วก็ตัวสกรูถอด แล้วเอาคลิปที่แถมมามาใส่ แล้วเอาสกรูย้ายมาฝั่งนี้ ซึ่งในรุ่นนี้ไม่ได้แถมสกรูมา สอง เซตนะครับ สกรูมีมาเซตเดียว สาม ตัว จะย้ายฝั่งคลิปต้องถอดสกรูนี้ แล้วเอาคลิปอีกด้านหนึ่งมาติด แล้วเอาคลิปนี้เก็บนะครับ เอาสกรูที่ย้ายมามาใส่นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เขาไม่ได้แถมมา แล้วใบก็โอ้กว้างมากนะครับ กลางแบบเนี้ย ล็อกเป็นล็อกแบบแน่นหนามาก Triad Lock นะครับ ก็จะมีตัวสกรูหรือว่าตัวหมุด torsion bar สำหรับรับแรงกระแทกจากใบอีกทีหนึ่ง ไม่ชนกับ lock bar เต็มๆนะครับ แล้วก็ blade play ไม่มีเลยนะครับ แน่นมาก อืมแน่นปึกมากนะครับ นี่ก็จะขันให้มันแน่นได้อีกนะครับ ลายโดยรวมแล้วเหมือนกับรุ่น Patriot ไหมไม่รู้นะ ผมจำไม่ค่อยได้ว่า Patriot เนี่ยลาย body เขาเป็นแบบนี้ไหมนะครับ ลายด้ามนะ แต่ว่าก็เป็นมีดไซส์ที่ใหญ่โตมากๆนะครับ รุ่นหนึ่งเป็นมีดพับ เรียกว่าดาบพับเลยก็ยังได้เนาะ จับ reverse grip ก็จับได้ดีนะครับ กด บางทีใช้งานเป็นมีดยังชีพมีดพรานเนี่ย ฟันสองมือ ใหญ่โตนะครับ โอเค ก็ท้ายคลิปแล้ว เดี๋ยวผมจะเอารุ่นทันโตะนะครับ มาเทียบให้ดูนี่เป็นทันโตะนะครับ ทันโตะใบเรียบทั้งหมดใบคนละทรงกันแต่ด้ามเหมือนกันเลย มันคือรุ่นเดียวกันแต่เป็นเวอร์ชันทันโตะ นี้เป็นทันโตะใบหยักนะครับ หยักที่คมตัดหลักเป็น hollow grind นะครับ ชอบแบบไหนก็ไปแบบนั้น ไม่รู้ว่ามีใบดำด้ามสีอื่นมีไหม แล้วก็ไอเวอร์ชันนี้ที่เป็นใบหยักมีไหมไม่รู้นะ ก็ลองดูแล้วกันนะ ถ้าชอบก็ลองตามหากันนะครับ ลองไปเลือกกันเองได้เลยนะ ผมเองก็นำมารีวิวให้ดูเป็นข้อมูลเพื่อการประกอบการตัดสินใจได้เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมและขอบคุณร้านหรือว่าผู้ประกอบการรวมถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่ส่งของมาให้รีวิวอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่นั้นช่องก็ไม่โตนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดี ผมไม่รู้ว่าผมลืมพูดเรื่องอะไรไปบ้าง ลิงก์ราคาใต้คลิปที่ description และ pin comment ขอบคุณมากมายครับ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า บ๊ายบายครับ Hebi out.